หนึ่งหลักคิดที่จะพลิกชีวิตคุณจากออนไลน์ จากประสบการณ์ของครูวันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะพลิกชีวิตจากออนไลน์ คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มี mentor วันนี้พอหลายคนได้ยินคำว่า mentor ฉันต้องมีเงินใช่ไหม ฉันถึงจะประสบความสำเร็จได้ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เริ่มต้นทำออนไลน์ แล้วคุณยังไม่มีเงิน ยังไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนกับ mentor ของคุณได้ คุณสามารถเริ่มต้นได้แบบฟรีๆด้วยการไปเลือก mentor ของคุณจาก Facebook YouTube หรือช่องทางต่างๆ ที่เขาออกมาให้ความรู้ โดยที่คุณต้องรู้ว่าใครที่คุณอยากจะเป็นเหมือนกับเขาอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับเขา วันนี้หลายคนคงเคยได้ยินว่าชีวิตของคุณใน ห้า ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนไปตามบุคคลที่คุณแวดล้อมหรือบุคคลที่คุณคบอยู่ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะเปลี่ยนชีวิตของคุณจากออนไลน์ คุณต้องมี mentor ที่เขาสามารถแนะนำให้คำปรึกษาคุณได้ มันจะทำให้หนึ่งปีข้างหน้าของคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เพราะครูใช้สิ่งนี้ในการที่ทำให้ตัวเองเดินทางได้มาไกลขนาดนี้ ในวันที่ครูเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ ครูก็เป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ได้มีทุนที่จะไปจ้าง mentor หรือไปโรงเรียนคอร์สต่างๆ ครูใช้วิธีไปเลือก mentor ตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรือช่องทางต่างๆ ที่เขาออกมาให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการออกมาไลฟ์สด ออกมาทำคลิปให้ความรู้ ออกมาทำวิดีโอต่างๆ ที่ให้ความรู้ ออกมาทำวิดีโอสอน หรือเอาตัวเองไปเข้าสัมมนาฟรีๆที่เขามีให้ เพื่อพัฒนาตัวเอง มันจึงทำให้ครูเติบโตมาถึงทุกวันนี้ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะพลิกชีวิตจากการทำออนไลน์ คุณต้องมี mentor ของคุณ คุณสามารถเลือก mentor ได้ตามใจคุณเลย ในช่องทางต่างๆที่เขามีให้ คุณสามารถเลือก mentor ที่คุณอยากจะเป็นเหมือนกับเขา อยากจะได้ชีวิตเหมือนกับเขา อยากประสบความสำเร็จเหมือนกับเขา ได้ตามที่คุณต้องการ เช่นวันนี้คุณเข้ามาฟังครูไก่โต้ง ติดตามครูไก่โต้ง คุณก็จะได้วิธีคิดได้ mindset เหมือนที่ครูไก่โต้งสร้างตัวเองและประสบความสำเร็จ หรือคุณสามารถเสพคนอื่นๆได้หลายคนติดตามได้หลายคนตามที่คุณต้องการ เมื่อคุณเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้ไปแวดล้อมกับ mentor ของคุณ คนที่คุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนกับเขา แล้วคุณลงมือทำเหมือนกับเขาหนึ่งปีผ่านไปชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอน และที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่พลิกชีวิตจากออนไลน์ได้